ทีมแม่กลองนะคะ เราก็มาในคอนเซปต์ของสุภาษิตน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ ซึ่งเราต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจความหมายของสุภาษิตนี้มากที่สุดนะคะ เราจึงได้ทำการหาข้อมูลนะคะ แล้วก็พบว่าชาวชุมชนปากน้ำแม่กลองที่อยู่ติดอ่าวไทยเนี่ย หรือที่เราเรียกกันว่าเมืองสามน้ำเขามีภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดสู่ลูกสู่หลานนะคะ มาว่าเมื่อแรกเริ่มที่น้ำขึ้นเนี่ยน้ำทะเลจะดันน้ำจืดขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วว่าเวลาผ่านไปมันก็จะผสมรวมกันกลายเป็นน้ำกร่อย แล้วก็กลายเป็นน้ำเค็มในที่สุดนะคะทำให้เขาต้องอาศัยช่วงจังหวะแรกที่น้ำเริ่มขึ้นเนี่ยรีบตักน้ำจืดมาใช้ประโยชน์นะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักจึงเหมือนกับการที่เวลาเรามีประโยชน์หรือเจอโอกาสก็ให้รีบไขว่คว้าเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อของเล่นว่าแม่กลองด้วยนะคะ แล้วก็ของเล่นแม่กลองเนี่ยเป็นออโตเมตาที่ช่วยให้ผู้เล่นเข้าใจสุภาษิตหลักๆ 2 ประเด็นก็คือ 1 นะคะ เราออกแบบให้เล่นได้ทั้งหมด 2 คนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้เล่นต้องรีบช่วยกันหมุนน้ำนะคะ เพื่อสร้างโอกาสในการตักน้ำนะคะ แล้วจุดที่ 2 นะคะ ตรงนี้จะมี ตัวกั้นน้ำนะคะ การวางตัวกั้นน้ำเอาไว้ก็จะเหมือนกับการ ที่ผู้เล่นเนี่ยได้คว้าโอกาสเอาไว้นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ปิดเนี่ยน้ำที่ขึ้นมาตรงนี้มันจะไหลผ่านไปนะคะ ก็เหมือนกับการปล่อยโอกาสที่ผ่านไป แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราออกแบบของเล่นให้มีความปลอดภัยก็คือว่าของเล่นเนี่ยเราเน้นที่เด็ก 8 ขวบขึ้นไปนะคะ การเล่นกับลูกกลมไม้แบบนี้เนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ ถ้าเล่นอย่างถูกวิธี เสร็จส่วนสีเนี่ยเราใช้สีผสมอาหารค่ะ แล้วก็ของเล่นเนี่ยมีความโค้งมนไม่มีส่วนแหลมคมใด ๆนะคะ แล้วก็ลดการใช้สารเคมีให้มากที่สุดด้วยการ ใช้ตัวหมุดจุดเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ มากถึง 40 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็ขณะที่เล่นเนี่ยค่ะ ผู้เล่นน่ะจะเราออกแบบให้มีความโปร่งตาค่ะทำให้ผู้เล่นสามารถมองได้รอบทิศทางนะคะ แล้วก็ เกิดมองการเชื่อมโยงของกลไกต่างๆได้นะคะ ขณะเล่นเนี่ยผู้เล่นได้เกิดการวิเคราะห์ แล้วก็ ทดสอบทดลองเกิดเป็นการรับรู้ส่วนบุคคลของผู้เล่นด้วยนะคะ
ครับผมในส่วนของขออนุญาตครับ ความสนุกเพลิดเพลินจากการเล่น มันจะเป็นลักษณะของการเล่นเกมนะครับ ก็คือต้องเล่น2คนพร้อมกันในการสร้างแรงเหวี่ยงขึ้นมา ก็คือเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์แต่เป็นเน้นความเป็นเกมมากกว่า แล้วก็ในส่วนของกระบวนการคิดหาคำตอบก็คือส่วนใหญ่ใช้ระบบลูกเบี้ยวเนาะแล้วก็ระบบเพลา แต่ว่าเราจะใช้แกนหมุนข้างบนเป็นการทดลองดูนะว่ามันสามารถจะเหวี่ยงขึ้นมาได้หรือเปล่าแล้วใช้แรงค่อนข้างเยอะ ความทนทานของดีไซน์นี้คือพยายามทนทาน ให้อยู่รอดให้ได้เนี่ย10 วันให้ได้ ซึ่งมันเราสามารถที่จะหมุนได้ค่อนข้างเร็วมาก คือเน้นไม่พังห้ามพังใน 10 วันนี้ แต่ส่วนใหญ่คือเด็กก็จะไม่กล้าหมุนแรงเพราะกลัวพัง จริงๆต้องเร็วมากๆ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือว่าในส่วนของ เพื่อสิ่งแวดล้อมเนาะทุกอย่างคือ 99% เป็นไม้ ใช้กาวนิดหน่อยน้อยมากจริงๆ แล้วก็ใช้หมุดไม้หมุดก็ต้องทำมาจาก ตะเกียบที่เรากินแล้วกับ ไม้ลูกชิ้นที่เรากินแล้วก็มาขัดแล้วก็ใช้ได้ต่อไป แล้วมุมทุกอย่างก็พยายามไม่ให้มีคมเลย ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับทีมแม่กลองนะคะ